รถไฟมาค่ะ ไปไม่ได้ค่ะ ปิดทางข่อย ทำงานวันแรกของ Vakantie Zomer หยุดพักร้อนไปสองอาทิตย์เราได้อะไรใหม่ๆเข้ามา มีความสุขหลาย <laughs> เต้นแรงเต้นกา เต้นกินลำกินเฮ็ดซุอย่าง เดินทางไปกับเราค่ะ เดินทางไปเฮ็ดเวียก นี่คือของจริง ถนนหนทางก็ง่องง่องงองงองแง่งแง่งเข้านอนตั้งแต่สี่ทุ่ม แต่ว่านอนบ่หลับ มันเคยนอน เคยนอนตีหนึ่งเนาะ ช่วงว่างอัน ว่างหนึ่งหั้นล่ะ อันที่ว่าเราอยากเฮ็ดจั่งใดก็ได้ อยากนอนตื่นสวยสวยก็ได้ บ่มีผู้ใดบังคับหั้นนะ นอนกี่โมงก็ได้ นอนตื่นสายกี่โมงก็ได้ จะนอนทั้งวันก็ได้ ตุข่อยใช้ชีวิตแบบฟรีสไตล์ บ่มีการบังคับกันเดะ นอนเจ้าก็นอน ข้อยอยากนอนข้อยก็นอน เบิดมื้อเบิดวัน เฮ้ย ไอชีต รถคันนี้ ตุข่อยสีเขียวของเพิ่นหัวแต่สิมาเลี้ยวมันแม่นบ่ มันคือสิจ้อแท้ ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดกำลังงาม บ่งามปานใด ว่างามก็งาม ว่าขี้ร้ายก็ขี้ร้าย ฝนมันตกหลายปีนี้ ฝนตกเยอะ ข้าวโพดมันบ่มักน้ำข้าวโพด ถ้ามันโหงน้ำมันก็บ่ใหญ่ วิธีปลูกข้าวโพดต้องยกร่องสูงสูง น้ำฮึมแหน่ก็บ่ใหญ่ เหี่ยวตายเหลืองตาย ขึ้นทางด่วนค่ะ สบายสบาย รถบ่หลาย แสดงว่าคนยัง คนยังท่องเที่ยวกันอยู่ ประเทศสเปน คนพากันไปเที่ยวหลาย คนพื้นที่พากันประท้วง ว่านักท่องเที่ยวมาหลายโพดเถอะวะ คนอยู่แถวนั้นบ่ได้อยู่แบบสบายสบาย บ่ได้อยู่แบบคือคนปกติ เพราะว่ามีแต่ประเทศอื่นหลั่งเข้าไปเที่ยว เขาเลยพากันประท้วง สเปนติดอันอันดับสอง ติดอันดับสองของโลกที่คนหลั่งไปเที่ยวหลาย ฝรั่งเศสอันดับหนึ่งแต่ ฝรั่งเศสอันดับหนึ่ง สเปนอันดับสอง ประเทศไทยน่าจะอันดับสาม เดาเอา ประเทศไทยเฮาคนก็ไปหลาย ทุกวันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ไปแล้วก็มาจั่งซี้ล่ะ สิ้นสุด holiday ว่าสิไปเดนมาร์ก สวีเดน นอร์เวย์ก็บ่ได้ไป ก็ญ้อนว่าอ้ายข้อย เพิ่นมีใบส่งตัวเนาะ ภายในสามเดือน ถ้ามีอาการเจ็บป่วยขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เข้าห้องผ่าตัด ก็เลยไปไสบ่ได้ อยู่ได้แต่บ้าน รักษาอาการเจ้าของอาการป่วย เอางัวออกมาปล่อยข้างนอก คูสลาบเบาเทินวัวควายออกมานอนข้างนอกแม้ปีนี้ทางนี้เขาปลูกข้าวโพดหรือว่าไง ธรรมดาเขาเลี้ยงปลูกหญ้าเลี้ยงงัวแต่ว่าข้าวโพดปลูกงามปีนี้ มันถูกขี้ควายสิได้บ่ขี้งัวเขาเจ้าเลี้ยงงัวอั่นงัวเนื้อ เลี้ยงวัวเนื้อ ชาโลเล่สิเดวชาโลเล่ แต่เขาเลี้ยงตัวน้อยๆส่ำกัน คล้ายๆแบบเขาสิผสมพันธุ์ให้มันออกลูกพร้อมกันสิได้บุเป็นชุดเป็นชุด เพราะว่าโตมันสิส่ำกัน เห็นเห็นมันมากินหญ้า ออกมากินหญ้ามันโตส่ำกันเบิด กล้องวงจรปิดถ่ายไว้ คิดว่าไม่มีใครเห็น ว่าเธอนอกใจกัน เธอความสัมพันธ์ สองคนไว้ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้สิฮอดที่ทำงานจั่งซี้ล่ะ ถ้ามารถยนต์ส่วนตัวมันมันก็ไว ชาโลเล่ค่ะ ชาโลเล่ มานอนอยู่ เขาบ่เอามันเข้าคอก เขานอน เอานอนไว้นี่เลย ข้าวโพดป่านี่คือมาขี้ร้ายคักแท้ ไม่สวย น้ำมันฮึมมันเลยบ่งาม ป่านี่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยัง อันนี้เขาปลูกข้าวบาเล่ ข้อยลุ้น ลุ้นว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดหยังต่อ แต่ว่าถ้าข้อยเฮ็ดข้อยสิปลูกข้าวโพดต่อ เนี่ย เขาไถแล้วปล่อยให้หญ้าขึ้น ข้าวบาเล่ แม่นข้อยข้อยสิฟ้าวไถ ไถแล้วข้อยสิหยอดข้าวโพด ข้อยสิยกคูสูงสูงเสร็จแล้วข้อยสิปลูกข้าวโพด อันนี้ไถจักสิเฮ็ดหยัง จักหน่อยก็หน้าร้อนก็สิเบิดแล้ว บ่ทัน ทำอะไรชักช้า ถ้าเพิ่นเฮ็ดไวมันก็สิไคอยู่นั่นล่ะ อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดบ่ไว มันเซ่อมันช้า ไม่ทันฟ้าทันฝน สคาบ เขาปล่อยสัตว์เลี้ยง โอ้ ป่านี่งามเว้ย ข้าวโพด ข้าวโพดป่านี่งามกว่าหมู่เลย เขียวขจีงามกว่าหมู่ จักรยานข้อยจอดไว้สถานีรถไฟสองอาทิตย์แล้วจักเป็นจั่งใด ตอนไปประเทศไทยสองเดือนกว่า มันเข้าขี้เมี่ยง กลับมาข้อยไปเบิ่งเข้าขี้เมี่ยง เข้าสนิม ได้ขัดได้ถูว่าซั้น ง่วงนอนแล้วค่ะ มันเป็นเวลาข้อยนอน ธรรมดาข้อยตื่นมาแล้ว ตื่นแล้วข้อยก็สินอนต่อ Kipper Waarom zeg kipper voor de voer? อาหารไก่นะคะ อาหารไก่เขาไปส่งอาหาร อยากนอน Ik wil slapen. สงสัยต้องได้อัดกาแฟ เอสเปรสโซ่ลงไปจักหน่อยนี่ ข้อยก็กินมาแล้วเดะกาแฟแต่ว่ามันก็ตาแจ้งอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้อยากนอนอีกแล้ว ง่วงนอนอีกแล้วค่ะ อาหารสัตว์ ชมบรรยากาศ บ้านสร้างขึ้นมาใหม่เขาสิใส่โซลาร์เซลล์เบิด ติดโซลาร์เซลล์แล้วแต่ผู้ใดสิติดน้อยติดหลาย ลางคนก็ติดหลาย แล้วแต่ความต้องการของเขาเจ้า เห็นไหมติดทุกหลังคาบ้าน ทุกบ้านทุกหลังติดโซลาร์เซลล์ บ้านตุข้อยก็ใช้คือกันใช้โซลาร์เซลล์ค่อยบ่แพง บายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะ แต่ละมื้อ เวลาทำงานของเรา Doei doei, tot volgende keer.